โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่เกมจากตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานเช่นเคย ในวันนี้เราจะมาสุ่มหาน้องกระโต่ยกันนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ สิบ ในส่วนของแครอทนะครับ เออแครอทสิบอันนะครับ ก็จะกดหนึ่งครั้งนะ ถ้าได้นี่ก็คือจะได้เลยนะ ถ้าไม่ได้ก็คือเกลือครับ เพราะว่าผมเคยกดนะในเซิร์ฟแบบเซิร์ฟไต้หวันเนาะ กดแล้วได้น้องกระโต่ยเลย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะน้องกระโต่ยเป็นตัวที่น่ารักนะ เอาไว้เดินตามแบบหลัวซันเปาเนี่ย เนี่ยหลัวซันเปาเนี่ยตัวเนี้ย เอาไว้เดินตามนะ ก็ จะเพิ่มความน่ารักให้กับเรามากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการที่เราจะได้เออในส่วนของ แครอทเนี่ย เราต้องทำ quest นะครับ quest จะมีอยู่ทั้งหมดสี่วัน หรือไม่ก็เราสามารถไปซื้อได้ในร้านค้าแสงจันทร์นะ แต่ว่าผมมองว่า มันไม่ค่อยคุ้มนะครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ ให้เราเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เราค่อย ขาดเหลือยังไงเราค่อยไปซื้อเพิ่มนะครับ ของรางวัลนะ ของรางวัลเนี่ยก็จะมีตามนี้นะครับ มีน้องกระโตย มี กระดูกวิญญาณ มีวงแหวนห้าหมื่นปี แล้วก็ไส้กรอกพวกนี้ครับ มีใบสุ่ม จะเห็นได้ว่าจะมีเลขข้างล่างคงเหลือนะครับ ก็คือของที่ยังเหลืออยู่ในตู้นะครับ มีของตามนี้เลย เราสุ่มไปเนี่ย เขาก็จะลดของไปเรื่อยๆนะ มีการสุ่มสะสมครับ สุ่มสะสม ยี่สิบ ครั้ง ห้าสิบ ครั้ง แปดสิบ ครั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ โอเค ผมที่ผมต้องการเลยนะครับ ตอนนี้ต้องการอย่างมากเลยก็คือ น้องกระโต่ยนะครับ น้องกระโต่ยแล้วก็กระดูกส่วนหัว แล้วก็ใบสุ่มนะครับ ที่เหลือผมก็งั้นๆแหละครับ ผม ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่เนาะ พวกไส้กรอกพวกเนี้ย อยากได้น้องกระโต่ยแล้วก็กระดูกวิญญาณใบสุ่มมากกว่านะครับ โอเค ไปครับ เห็นมีคนบอกเขาได้กันแล้วนะ ผมก็เลย เออ ลองมาสุ่มดูนะ โอเค นี่ครับ น้องกระโต่ยกินแครอท จงออกมา อืม เรียบร้อยครับ <laughs> เค็มได้แค่ไส้กรอกมาครับผม โอ้โห เหลือเชื่อ ไอ้แต้มนี่มันหายากนะ มันหายาก ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะ ได้ถึงอันนี้หรือเปล่านะ ถ้าแบบว่าไม่ซื้อนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกผมแนะนำว่าให้รอ รอในส่วนของวันสุดท้ายก่อนนะ เพราะว่ามันมีสงครามราตรีครับ เนี่ยให้เราตีนะ ได้วันละสองรอบ ถ้าเราตีเนี่ยได้สามอันใช่ไหม ก็จะได้หกอันเนาะ ก็ มาสุ่มได้อีกนะครับ โอ้โห เกลือ เกลือจัด ไป กดครั้งเดียว ได้ก็คือได้ ปึ้ง โอ้โห ได้ดอกไม้ โอเค วันนี้ผมก็สุ่มไปทั้งหมดสิบเอ็ด เดี๋ยวกิจกรรมเนี้ยเอาไว้เราเจอกันในวันสุดท้ายนะ ค่อยมาตามล่าหาน้องกระต่ายกันอีกทีนะ โอ้โห เกลือครับผมไม่ได้น้องกระต่ายนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะกดสิบครั้งหนึ่งทีแล้วได้เลยนะ ใครได้เลยก็ถือว่าโชคดีนะครับผมเนาะ ส่วนผมเกลือครับผม โอเค คลิปนี้มีประมาณนี้ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ